ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะได้ เห็นชื่นชมความงามของ ไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะหามาปลูกเลี้ยงนะครับในเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับก็เลยไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรเลยเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงแคคตัสนะครับซึ่งนับจากวันนี้ไปนะครับก็คงจะได้ศึกษานะครับทำความเข้าใจและก็ อาจจะมีหาพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาปลูกเพิ่มเติมเพื่อให้ได้เห็นความงามของไม้จำพวกกลุ่มที่ ที่ไม่ค่อยต้องการน้ำมากนักนะครับก็คือพวกแคคตัสหรือกระบองเพชรนะครับ วันนี้ก็เลยได้ สั่งซื้อนะครับ ส่วนที่หลายๆสวนนะครับที่ผมเห็นในทาง YouTube นะครับ ที่ปลูกเลี้ยงไว้เพื่อเป็นตอนะครับเพื่อเอาไว้กราฟก็คือการเปลี่ยนจาก จากหัวพันธุ์ดีหรือต้นพันธุ์ดีนะครับมาเพื่อปาดนะครับตรงปลายของท่อน ที่เป็นต้นตอนะครับแล้วก็ นำมา แปะแล้วก็มีการยึด ผูกให้ติดนะครับหรือบางคลิปก็จะเห็นหลายท่านบางสวนที่ปลูกเลี้ยงแคคตัสก็จะใช้กระดาษกาวบ้างนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มเข้ามา ติดตามแล้วก็ศึกษานะครับก็เลยนึกย้อนไปถึง เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย สามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับช่วงนั้นก็ ก็คือจะมีไม้ที่นิยมยอดฮิตอยู่อย่างหนึ่งก็คือโป๊ยเซียนนะครับ โป๊ยเซียนในสมัยนั้นก็ มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับก็เลย พลอยให้นึกถึงการขยายพันธุ์โป๊ยเซียนนะครับเพราะว่ามีลักษณะการทำคล้ายๆกันนะครับแต่สำหรับปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับที่ผมไม่ได้คลุกคลีไม่ได้ลงมือทำหรือหามาปลูกนะครับซึ่งก็คือแคคตัสนะครับนั้นวันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ของตัวผมเองนะครับ เป็นการที่จะเพิ่งเริ่มหามาปลูกเลี้ยงใหม่นะครับ ดังนั้นก็เลยมา มาแชร์มาพูดคุยนะครับเผื่อหลายๆท่านที่อาจจะกำลังหาไม้ใหม่ๆเข้ามาปลูกเลี้ยงนะครับเพื่อชื่นชมความงามหรือเพื่อ เป็นของฝากนะครับเลี้ยงสวยงามแล้วจะฝากให้คนที่เราเคารพที่เรารักก็ได้นะครับดังนั้นผมก็เลยเริ่มที่จะเสาะหาเข้ามาปลูกเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ นี่ก็คือ ตอบลูนะครับเป็นแคคตัสที่นิยมปลูกเลี้ยงเพื่อทำเป็นต่อไว้เปลี่ยนนะครับหรือกราฟมีความสามารถในการเลี้ยงนะครับตัวที่จะเอามาเปลี่ยนนะครับที่เอามากราฟเป็นพันธุ์ดีหัวที่เป็นพันธุ์ดีมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าก็จะมีความสามารถในการหาอาหารได้ดีกว่าและก็ส่งเสริมให้ หัวที่เอามาเปลี่ยนที่เป็นหัวพันธุ์ที่ มี ราคาหรือมีมูลค่าหรือมีความงามมากกว่านั้นนะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับก็จะเป็นหลักการคล้ายๆกับการถ้าเป็นไม้ผลนะครับที่เคยทำอยู่ก็จะเป็นการเอามาทาบกิ่งนะครับโดยใช้ต้นตอนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับนี่ก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเอามาเป็นต้นตอในการเปลี่ยนยอด หรือหัวใหม่สำหรับแคคตัสนะครับนี่เรียกว่าตอบลูนะครับอันนี้ผมซื้อมาในราคา ยี่สิบห้าบาทนะครับ ต้นหนึ่งนะครับที่เป็นอาจจะเป็นเรียกว่า หักยอดออกมานะครับหักกิ่งออกมานะครับยี่สิบห้าบาทนะครับราคาไม่แพงนะครับ โดยส่วนตัวผมแม้ เขาจะเหมาะกับการทำต่อนะครับแต่พอเห็นลักษณะ ครับลักษณะแล้วก็ เหมือนที่จะ มีความงามในตัวนะครับถ้าปลูกเลี้ยงให้โตแล้วอาจจะมีความงามโดยไม่ต้องเปลี่ยน ตอหรือเปลี่ยนหัวใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้มีความยาวประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับสำหรับตอบลูนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับวันนี้ผมสั่งมา สิบ สิบตอนะครับ กระดาษนะครับที่ถูกห่อไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อเซฟนะครับไม่ให้ช้ำมากนะครับนี่คือการขนส่งในเรื่องของ ตอบลูนะครับของแคคตัสนะครับ อีกต้นหนึ่งทางขวามือนะครับ ก็คือ ที่เข้าอ่านที่หาความรู้อยู่ในช่วงนี้ก็คือเรียกว่าตอริทเทโรนะครับ ก็นิยมนำมาเป็นตอเช่นเดียวกันนะครับ ถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้าปลูกเลี้ยงแล้วโตก็จะมีความงามเหมือนกันนะครับนี่คือตามความรู้สึกความคิดของผมเอง นะครับ ส่วนลิเทโรนี้นะครับก็ ความสูงนะครับที่ผมวัดเมื่อกี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับต่อหนึ่ง หกสิบ บาทนะครับจะเห็นว่าวันนี้นะครับผมได้ ลองนะครับลองค้นหาแล้วก็คิดว่าหนึ่งนอกจากมาเป็นตอหากเรามีโอกาสปลูกเลี้ยงต่อไปขยายในหัวที่มีความสวยงามนะครับเพื่อเป็นของฝากหรือว่า เป็นสิ่งที่เป็นงานอดิเรกที่เราเคยทำอยู่แล้วนะครับ ก็เลยหาตอมาปลูกเลี้ยงไว้ก่อนนะครับอาจจะชื่นชม โดยความงามส่วนตัวของเขาโดยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ นะครับครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ นำแคคตัสนะครับสองชนิดนะครับที่นิยมใช้เป็นตอในการกราฟกระบองเพชรหรือแคคตัสอื่นๆนะครับที่มีอาจจะมีสีสันหรือมีความงามสายพันธุ์อื่นๆที่แยกย่อยออกไป นะครับครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ